ทุกคนก็ถ้ามันเยอะเกินไปก็ตักใส่กระปุกแล้วก็เก็บไว้ทานได้ อีก หลายวันเลยค่ะ พอแล้วล่ะค่ะทุกคน พอปุ๊บ เทใส่ ตะกร้าหรืออะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นตัวเดี๋ยวเรามาตำพร้อมกับส่วนผสมอื่นเนาะ เรามา ทีนี้เราก็จะมาคั่ว กระเทียม กับข่าที่หั่นแว่นไว้นะคะ คั่วไปเลย คั่วจนแห้งเลยนะคะ ทั้งข่าแล้วก็กระเทียม เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะ พอแล้วนะคะทุกคน เราจะเทกลับใส่จานที่ เราใส่ ตอนที่ยังไม่ได้คั่วนะคะ ใส่จานเดิมเข้าไป แล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาคั่ว ไม่ต้องล้างนะคะกระทะ คั่ว มะแขว่นต่อนะคะ ไม่นานค่ะ แค่ไม่กี่นาที แค่แป๊บๆนาทีกว่าๆก็น่าจะสุกพอแล้วนะคะ คั่วให้หอมนะคะ เราไม่สามารถคั่วพร้อม พริกหรือว่า ข่ากับกระเทียมได้นะคะ เพราะว่ามะแขว่นเขาลูกเล็กเนาะ จะไหม้เร็วเนาะ ปิดไฟเลยค่ะ เพราะว่า บนกระทะก็ยังร้อนอยู่เนาะ ปิดไฟไปก่อน วันนี้อยากกินอะไรแบบเนี้ย อยากกินน้ำพริกข่า แต่ว่าแบบมีปลาหรือมีอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างในอะค่ะ พอแล้วค่ะทุกคน ไม่ละ พอละ เราก็จะเทใส่กับพริกนะคะ ใส่รวมกันกันไปเลย เนี่ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เราจะทอด ปลาช่อนทะเลกันนะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปเลย เนี่ยค่ะ ปลาช่อนทะเลของเราเราจะหั่นสั้นนะคะ มันจะได้ทอดง่าย แล้วเวลาที่เรานำไปโขลกรวมกับ น้ำพริกนะคะ น้ำพริกข่า มันจะได้แบบว่าไม่เป็นเส้นยาวๆเนาะ ปิดไฟค่ะ ตักออกเลยนะคะทุกคน ก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ เราจะตักใส่จาน ที่รองด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ ซับน้ำมัน ค่ะ นี่คือส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ พริกแห้งคั่วกับมะแขว่นนะคะ กระเทียมคั่วกับ ข่าคั่วนะคะ อันนี้ก็ปลาช่อนทะเลที่เราทอดเมื่อกี้ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือกับน้ำตาล หรือว่าถ้าใครชอบผงปรุงรสก็ใส่เพิ่มเติมได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนการโขลกรวมกันเลยนะคะ เราจะมาทำการโขลก น้ำพริกข่านะคะ น้ำพริกข่าก็จะโขลกส่วนผสมที่เราคั่วไว้เมื่อกี้นะคะ ก่อนอื่นเลยใส่ พริกคั่วกับมะแขว่นลงไปนะคะ พริกคั่วกับมะแขว่นคั่วนะคะ ใช้ครกหินนะคะ จะได้ตำเสร็จเร็วยิ่งขึ้นเลย วันนี้นั่งพื้นนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ต้องละเอียดจนเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราโขลก ข่ากับกระเทียมคั่วนะคะ เดี๋ยวพริกก็จะละเอียดขึ้นไปอีกนะคะ โขลกยาวไปค่ะ โขลกแรงๆก็ได้นะคะ ดังๆ โขลกดังอร่อยแรงนะคะ น้ำพริกข่าค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงค่ะ มันก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะทุกคน ฝนจะตกมันมืดมากเนี่ยค่ะ ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็จะใส่ ปลา ช่อนทะเลกรอบลงไปนะคะ ที่เราทอดเมื่อกี้ ใส่เข้าไปให้หมดเลย โขลกค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาล6กรัมค่ะ 1ซองนั่นแหละค่ะ ก็ถ้าใครชอบผงปรุงรสก็ใส่เลยนะคะ อันนี้เราไม่ชอบเนาะ เราก็จะไม่ใส่เนาะ ด้วยความขี้เกียจ ไม่ได้เอาช้อนลงมานะคะ ก็จะตะแคง ตะแคง ตะแคง ครก ให้มันคว่ำลงมาแบบนี้นะคะ โขกดังๆนะคะ โขกดังยิ่งอร่อยนะคะ เดี๋ยวหนุ่มข้างบ้านได้ยิน เขาก็จะปริ้งปริ้ง <laughs> ถ้าใครไม่อยากได้แฟนเพิ่มก็โขกเบาๆนะคะ เดี๋ยว โดนที่บ้านเอ็ดเอานะ หอมมาก หอมปลา มันแบบ เข้ากันมากนะคะทุกคน โอ้ย หนัก หนัก สาก ทีนี้เราก็จะใส่เกลือนะคะ 1หยิบมือ 2หยิบมือ พอนะคะ เพราะว่า ปลาช่อนทะเลมันก็อาจจะเค็มๆอยู่แล้ว เราอยากให้น้ำพริกของเรามันจะ น้ำพริกข่าของเรามันจะออกรสชาติเค็มๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปคลุกกับข้าว หรือว่าไปกินกับอย่างอื่นเนี่ย จะได้อร่อยเนาะ โอ้ยหอมหิวข้าวกลืนน้ำลายหลายรอบแล้วนะ <laughs> กลืนน้ำลายหลายลิตรแล้วค่ะ พอตำน้ำพริกออกมาโขลกออกมาแล้วมันจะ ชื้นๆนิดนึงแบบนี้ค่ะ อร่อย หล่น ชิมหน่อย แซ่บแล้ว อร่อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนน้ำพริกข่าปลาช่อนทะเลกรอบนะคะ เรียบร้อยนะคะ ผักแก้มก็จะมีผักบุ้งจากสวนนะคะ แล้วก็ฮ่องเต้น้อยจากตลาดนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ เราไม่มีอะไรนะคะ ทานที่บ้านก็ง่ายๆเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม PearyP Channel นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ เมนูต่อยอดค่ะทุกคน ข้าวผัด น้ำพริกข่า ปลาช่อนทะเลทอดกรอบนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม PearyP CHANNEL ค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ